สวัสดีครับอยู่กับ1นาทีตีกลองได้นะครับผมก็วันนี้จะมาแจกลูก fill นะครับมาแจก fillin นะครับผม ที่ตีไปเมื่อตอนต้นคลิปเมื่อสักครู่นี้นะครับผมไปดูทีละจังหวะเลยจังหวะที่1นะครับผมลงแฉก่อน ลงแฉแล้วเนี่ยจะตีที่ทอม1 one e and a one e and a แต่ว่าจังหวะ e เนี่ย จะเป็นเขบ็ต3ชั้นเห็นไหมครับก็จะเป็น one e and a one e e and a one e e and a จังหวะที่2เป็น two e and a เป็นทอม2กับ four tom two e and a จังหวะที่3ลงแฉ จังหวะที่4ตัวดำ stop note พร้อมกันนะครับผมไม่ต้องแฟมนะพร้อมกันเลย นะครับผมที่ทอม2กับ four tom ลองช้าๆดูก่อนนะครับผม one e and a two e and a three e and a four e and a ประมาณนี้คราวนี้เดี๋ยวผมจะลองตีแบบ เข้า groove แล้วก็ มีลูก fill ลูกนี้ด้วยแล้วกันนะครับผมลองดู เพื่อนๆก็สามารถไปปรับใช้ได้อีกนะช่วงไอ้จังหวะที่3จังหวะที่4เนี่ยมันว่างๆอยู่ใครที่มีไอเดียอะไรก็เพิ่มเข้าไปได้ก็แล้วกันนะครับผมก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนแล้วกันนะครับผมถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจติดตามเพื่อไม่พลาดสาระความรู้ดีๆจาก1นาทีตีกลองได้ด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ